ตรงนี้ตรงนี้อีก เฮ้พอ
นั่งอยู่ในรถเปิดไฟหน้า เปิดไฟ
พี่พี
คันนี้ดึงดูดสายตาผู้ชายอะครับ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่เหลียวเลยครับ
เขาคุยกับผม
ไนท์นะครับพี่
ครับ
ก็เป็น คุณพ่อซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดง ครับ
ตอนนั้นปี
ปี 1999 ครับ
เราอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
โห2 ขวบนิดๆเองครับตอนนั้นก็ได้มรดกตกทอดมาจำได้ว่ามันเสียงดังมั้งครับแล้วก็แข็ง
ตอนเด็กๆชอบมันไหมพูดถึงดูหน้าตามันอะ
ไม่รู้จัก ใช่ครับ
รู้สึกว่ามันสวยไหมใน
จำไม่ได้เอาจริงๆคือจำความไม่ได้ด้วยซ้ำคุณแม่ใช้อัลเทซ่าครับแต่ว่าคือคันนั้นคุณแม่ใช้ทุกวัน ใช่ครับก็ไปรับไปส่งไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้เราก็จะจำคันนั้นได้มากกว่า ช่วงที่รู้สึกว่าเอ้ยรถคันนี้มันแบบ เจ๋งนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นช่วงมต้นมปลายอะไรมัธยมอะครับ
รู้จัก R34 จากไหน
จากที่บ้าน <laughs> เปิดหนังสือ
อ่า
คือตอนเด็กๆพอคุณพ่อได้คันนี้มาเขาก็สะสมหนังสือพวก option นะครับหนังสือ option หนังสือ GTR ของญี่ปุ่นอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าเขาก็ซื้อมาเก็บไว้อะครับแล้วก็พวกวิดีโอ Best Motoring
เราเริ่มชอบมันหรือยังตอนนั้นอ่ะ
ไม่
ก็ยังไม่
จำได้ว่าตอนเด็กๆอะชอบไอ้ลาย Bliss อะครับสีเงินที่เป็น R34 Bliss
R348
ใช่ครับใช่ใช่ จำคันนั้นอะภาพมันจะแบบจำอยู่ในหัวตั้งแต่เด็กคันนี้ได้มา น่าจะประมาณ20 19 20อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใจยกให้
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับ
เราก็ภูมิใจเราเห็นมันมานาน แล้วก็ ที่บอกพี่พีไปเมื่อกี้ก็ คือตอนที่ผมได้มามันเป็นช่วงที่รถมันต้องบูรณะใหม่แล้ว ก็คือ รีเลย์ตัวเดียวสตาร์ทรถไม่ติดไป2 เดือน ครับก็เราก็รอคอยอ่ะเพราะเราอยากขับเหมือน ใกล้จะได้ขับแล้วแต่ว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวก็อันนี้เสียเดี๋ยวก็อันนั้นเสียอะไรอย่างเงี้ยครับคือต้องเอาผมก่อนคือผมขับ รถประจำวันที่เล่าให้ฟังผมไปอยู่เมืองนอกอย่างเงี้ยผมก็ใช้พวกAudi S5 ไอ AMG S 63 Coupe อะนะครับนั่นก็อย่างนั้นอ่ะโอเคเรารู้สึกว่ามันแรงจริงเพราะมันก็เกือบ600แรงม้าอะไรอย่างงี้ใช่ครับพอมาขับคันนี้มันก็คือพอเทอร์โบติดมันก็ไปแหละครับแต่ว่าก็ไม่ได้ปื๊ดป๊าดเหมือนรถ รุ่นใหม่ๆเอาจริง A45 ก็สู้ไม่ได้คันนี้ <laughs> ครับครั้งแรกไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่แรง <laughs>
ก็
เสียงมันดังครับเสียงมันดัง เพราะว่าพอไปเปลี่ยนท่อมาเสียงมันก็ดังกว่า standard มันเป็นเกียร์ manual คือผมอ่ะ เคยฝึกขับ manual มาก่อนแต่ว่าตอนนี้ที่บ้านเหลือคันนี้คันเดียวที่เป็น manual ครับ แล้วก็เราก็จะ เหมือนพอเวลาขับเราก็ได้ engage กับรถ ที่พอมันเป็น manual นะครับ
ทั่วละ
ใช่เพราะไม่งั้นรถเดี๋ยวนี้สมัยใหม่ก็กระโดดขึ้นไปก็ขับได้เลย
ครับ
มีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยมีทุกอย่างช่วยหมดแต่ว่าคันนี้คือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลย ถอยหลังทีก็เปิดประตูออกไปดูมันจะเป็นระบบขับให้มันขับเร็วมากกว่านะผมว่าพวก
นะ
four wheel steering พวกอะไรพวกนี้
คันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
24,000ครับ 24,340ครับ
21 ปี
21 ปีใช่ครับ
20,000 กว่าโล
ใช่ครับ
ก็ซื้อมาเท่าไหร่ครับคันนี้
น่าจะเกือบเกือบ6 ล้านนะครับ
ซื้อที่
TVR ครับ ไปได้ เหมือนมีเพื่อนคุณพ่อเขาไปหามาให้อีกทีหนึ่ง ใช่ครับแต่ว่ารถมาจาก TVR เป็นคนเอาเข้า
แล้วคุณพ่อได้ขับไหม
ขับครับขับขับก็ช่วงแรกๆเขาก็ขับบ่อยก็เห็นเขาขับอยู่ตลอด มันก็มีช่วงที่เขาอยากขายเพราะว่า ก็มีคนมาติดต่อเยอะครับพอคนเห็นว่าเอ้ยมี R34 แล้วไม่ได้แต่งเลยเป็น standard เขาก็มาถามว่าเออขายไหมครับขายไหมครับ ก็เกือบไปหลายรอบแล้วครับแต่ว่าพอขับได้ก็เลยบอกคุณพ่อเออขอเอามาดูแลแทนแล้วกัน
ไม่ขายละ
ไม่น่าจะขายแล้วครับมันไม่เคยรีวิวไม่เคย restore เป็นรถที่ถ้าเสียตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็เก็บอะไหล่เป็นชิ้นชิ้นไหนพังก็คือสั่งชิ้นใหม่มาเปลี่ยนเท่านั้นเอง ก็ถ้าไม่นับชิ้นที่พังก็แทบจะไม่ได้แตะเลย <laughs> ครับมีที่เห็นก็มีแค่ปลายท่อครับ
ที่เปลี่ยน
ใช่ครับของ HKS แต่อันนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ HKS สมัยนู้นเลย HKS Thailand นะครับ ส่วนใหญ่ main หลักเลยคือรถไม่ค่อยได้ขับ แล้วก็จอด คือคุณพ่อเขาคอย maintain แต่ว่า อย่างเวลาวนทีก็ขับใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ได้ขับไกลไม่ได้ไปไหน แล้วก็จอดในร่มตลอด แต่คันนี้ก็ที่เห็นก็เพิ่งไปเก็บสีมา เพราะว่าโอเคชิ้นที่เป็นไฟเบอร์อะครับแลกเกอร์มันก็หมด ก็ตามอายุรถอะครับ พยายามขับนะครับ จริง ๆ คือถ้าผมอยู่ผมก็พยายามขับ เคยมีช่วงหนึ่งก็ขับติดกัน2 อาทิตย์ พยายามขับบ่อยๆอะครับ ไกลสุด ตั้งแต่ขับมาน่าจะแค่สุวรรณภูมิอะครับ
ถ้าอยากติดตามรถคันนี้ติดตามได้ที่
ครับ
Facebook อะไรครับ
ก็ Facebook ผมเลยก็ได้มั้งครับทรัพย์เกษมอะครับ
สวัสดีครับผมโก้ครับผมคันนี้ปี02ครับ รถผลิตมาน้อยมาก ความพิเศษของเนอร์ก็จะมีพวก ฝากระโปรงเป็นคาร์บอนสีเป็นตัวเขียวเนอร์
ที่เขาชอบเอามาพ่นๆกันนะ
ใช่ครับเสน่ห์ของคันนี้เหรอครับ
ครับ
มันก็คลาสสิกอยู่แล้วด้วยปีด้วยสีด้วยความที่หายากด้วยอันนี้รถเดิมๆเลยครับการขับขี่ smooth มากเคลือบแก้วจาก ขจัดลบรอย อะไรใหม่หมด
เพราะว่ารถสกายไลน์ขับใช้งานชีวิตประจำวันไม่ได้จริงไหมสัมภาษณ์ดูนะ
ไม่จริงครับใช้งานได้ครับ <laughs> ทุกวันครับ
ต้องเติมน้ำมัน 95 หรือเปล่าหรือน้ำมัน
ก็เติมครับแก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับเบนซิน95ก็ได้
ความร้อนมีปัญหาไหม
ไม่มีครับ
รถติด
ปกติครับแอร์เย็นครับ ก็จากการที่ใช้สกายไลน์มาก็ ขับดีครับไม่น่ากลัวอย่างที่ใครๆหลายๆคนเขาว่ากัน <laughs> ครับ หลักๆเลยก็พวกเรื่องของเหลวครับพวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรเงี้ยครับ ถ้าเราใช้งานมันหนักหน่อยเราก็ เปลี่ยนมัน 5,000 โลเปลี่ยนอย่างคันนี้ก็อยู่ที่10 ล้าน
แล้วก็คนที่มีอยู่เขาจะปล่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งด้วย
ใช่
ครับผม
หายากมาก เรียกว่าเป็น rare item เลยก็ได้บางครั้งมีตังก็หาซื้อไม่ได้เหมือนกันนะ รถพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ ราคาก็ขึ้นแล้วก็เก็บกันเยอะ คันนี้นะครับจะจอดอยู่ที่เต็นท์โชว์รูมเอสคาร์นะครับถนนชัยพฤกษ์ครับ ก็ จะรับซื้อขายรถมือสอง รถสปอร์ตรถซิ่ง ได้หมดครับ